ประเทศไทยนั้นติดท็อป สิบ ประเทศที่มีมหาเศรษฐีจากทุนนิยมพวกพ้องมากที่สุด ดิ อีโคโนมิสต์ ได้จัดอันดับประเทศที่มีความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีจากธุรกิจที่ได้รับประโยชน์จากความใกล้ชิดกับรัฐมากที่สุดในโลก ซึ่งไทยนั้นติดอันดับ เก้า ส่วนรัสเซียเป็นเบอร์หนึ่ง วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิ อีโคโนมิสต์ ได้เผยแพร่รายงานดัชนีทุนนิยมพวกพ้องหรือ The Crony Capitalism Index ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกับระบุว่าการแพร่กระจายของลัทธิพวกพ้องในหลายประเทศผ่านการแสวงหาค่าเช่าทางเศรษฐกิจ Rent Seeking ของผู้ประกอบการที่ได้สร้างสายสัมพันธ์กับรัฐ หรือบุคคลในรัฐบาลเพื่อที่จะสร้างกำไรให้สูงที่สุดแก่ธุรกิจนั้นเป็นพฤติกรรมที่กำลังกัดกินระบบเศรษฐกิจ และเพื่อเป็นการวัดว่ามีการใช้ระบบพวกนี้แพร่หลายในโลกมากน้อยแค่ไหน ทาง The Economist จึงได้จัดหมวดหมู่แหล่งความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีจำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน โดยได้แบ่งเป็นภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเป็นสองหมวดได้แก่หมวดที่ได้อาศัยความสัมพันธ์แบบพวกพ้อง และหมวดที่ไม่อาศัยความสัมพันธ์แบบพวกพ้อง ทั้งนี้หมวดที่อาศัยความสัมพันธ์แบบพวกพ้องยังรวมถึงกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะมีพฤติกรรมแสวงหาค่าเช่าทางเศรษฐกิจจากความใกล้ชิดกับรัฐบาลในภาคธุรกิจธนาคารคาสิโนการป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมใช้ทรัพยากรสาธารณะในการสร้างผลประโยชน์พร้อมกับวัดเปรียบเทียบสัดส่วนของทั้งสองหมวดเทียบกับ จี ดี พี ของแต่ละประเทศโดยพบว่ารัสเซียนั้นติดอยู่ในรายชื่ออันดับหนึ่งที่มีมหาเศรษฐีจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนหรือ แปดสิบสี่ คนซึ่งตรงกับคำจำกัดความทุนนิยมพวกพ้องของ The Economist ส่วนอเมริกามีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อินเดียมีมหาเศรษฐีกลุ่มพวกนี้เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก ปีที่ผ่านมาถึงอย่างไรก็ตามการเพิ่มขึ้นของมหาเศรษฐีจากแวดวงเทคโนโลยีทั่วโลกยังส่งผลให้ระดับความมั่งคั่งจากระบบพวกพ้องนั้นลดลงหากพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดซึ่งผู้สื่อข่าวได้รายงานเพิ่มเติมว่าในการจัดอันดับดังกล่าวพบว่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ เก้า ซึ่งไต่ระดับขึ้นมาจากอันดับที่ สิบสอง ของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า